โอ้ว้าวสวัสดีเช้านี้กันทุกๆคนครับผมหลังจากที่ได้ดายหญ้าพรวนดินไปให้กับถั่วนะครับ ตามที่เห็น แล้วก็มีฝนตกมาเมื่อ2วันที่ผ่านมานะครับ ตามที่เห็นเลยนะครับ ถั่วผมเริ่มเห็นไหมครับ ใบเริ่มลงพุ่มแล้วนะครับ นี่เลยโอเคแล้วนะครับอาจจะย้อนแสงไปหน่อยครับ แต่ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่สุดยอดครับ เช้านี้ที่สวนผมนะครับพาทุกคนได้เดินมาดูกันนะครับ นี่แหละนะครับ คือความสุขทางใจที่มันยากที่จะ อธิบายได้ว่ามันคืออะไรนะครับ ถามว่าถ้าเกิดว่าเราซื้อกิน5บาท10บาทมันได้ไหมมันก็ได้นะครับ แต่ว่าความสุขที่เราจะได้มากกว่านั้นเนี่ยครับ พอเราได้เดินมาดู พืชผักที่เราได้ปลูกลงไปมันสวยมันเขียวมันก็ทำให้รู้สึกว่ามันเป็น อีกความรู้สึกหนึ่งนะครับ ที่มันหาซื้อไม่ได้ตามท้องตลาด นี่ครับผมก็ได้ปลูกหลุมละ 2-3 ต้นนะครับ มันก็เริ่มขึ้นมาแล้วบางหลุมอาจจะไม่เกิดเลยนะครับ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นฟักทองครับ นี่ หญ้าเริ่มขึ้นรกแล้วนะครับบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ ความเขียวขจีของสวนผมนะครับ เนี่ยหันมาดูด้านนี้ครับสวนน้อยนาครับเนี่ยแหละครับโอ้โห ดอกดกเยอะเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าปีนี้ ผลผลิตจะเยอะหรือเปล่าเนี่ย เรามาดูมุมนี้ครับ มุมที่พาทุกคนได้มาดูบ่อยๆนี่ครับ สวยเขียวขึ้นแล้วนะครับ ตามที่เห็นเลย นี่เลยนะครับ โดนแสงแดดมาต้องนิดนึงครับ ค่อนข้างที่จะโอเค มุมนี้ สวยครับผมนี่ ส่วนฟักทองครับ <coughs> มันเกิดการชะงักช่วงตรงที่ว่า มันไม่ได้มีน้ำนะครับ มันก็เลยเป็นไปตามที่เห็น อาจจะไม่ได้สวยเหมือนกับรุ่นแรกที่ปลูกฝั่งทางด้านนู้นนะครับ ดินตรงนี้จะเสื่อมคุณภาพนะครับ ไม่ค่อยที่จะแบบ สวยมากมายเหมือนกับด้านนู้น นะครับ แต่มันก็พอโอเคนะครับ ก็จะมียอดฟักทองให้ได้เก็บ ไปกินบ้าง แล้วก็จะมีดอกพอที่จะให้ได้กินในระดับหนึ่งนะครับ พาทุกคนได้มาดูกัน นี่ครับ มองไปด้านนู้นครับ สวยเขียวเลยนะครับ อันนี้คือเดือนมีนาคมนะครับ วันนี้ วันจันทร์ที่ 9 มีนาคมครับ นี่ตามที่เห็น เป็นยังไงครับ สวนผมเป็นแบบนี้แหละนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ พามาดูกันหลายๆมุมหลายๆด้านครับ หน้านี้ครับ ค่อนข้างที่จะโอเค บรรยากาศตอนเช้าสดชื่นนะครับ ได้ยินเสียงนกได้ยินเสียงธรรมชาติ นี่ โอเคกันเลยทีเดียวนะครับ ฟักทองก็กำลังติดลูกครับ ลูกไม่ค่อยโตเท่าไหร่ จริงๆถ้าเกิดว่าปลูกอีกที่หนึ่งเนี่ยลูกค่อนข้างที่จะแบบโตแล้วนะครับ แต่ตรงนี้ เหมือนมันจะยังไม่โอเคนะครับ ไผ่ของเราครับ นี่ครับใบเริ่มเขียวเริ่มเป็นพุ่มแล้วนะครับ หลังจากที่ ตรงนี้ได้รดน้ำตลอดนะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะโอเค ฝั่งทางด้านนี้ครับ ยอดฟักทอง ถ้าเอาไปเป็นผักลวกจิ้มน้ำพริกก็โอเคเลยนะครับเนี่ย ด้านนู้นนู่นเลยครับ หน่อไม้ที่มันกำลังแทงหน่อขึ้นมาเห็นไหมครับ ขึ้นไปอาจจะเป็นลำเพื่อที่จะ เป็นลำต้นหลักในการที่มันจะโตต่อไปนะครับ อีกประมาณสักปีหน้านะครับ ผลผลิตตรงนี้ก็ เยอะแน่นอนครับมะพร้าว น้อยหน่า กล้วย ไผ่โอ้นะครับตามที่เห็นเลย นะครับหลายๆคนก็มองว่า มันไม่ได้อะไรตอนนี้ความที่เรียกว่าไม่ได้อะไรก็เริ่มเห็นผลแล้วนะครับ เนี่ยนะครับเช้านี้พาทุกคนมาดูที่สวนกันนะครับ สวัสดีเช้านี้ทุกคนครับผมสวัสดีครับ